สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้อยากจะชื่นชมอดีตคนฟุตบอลอีกหนึ่งคนเหมือนกันนั่นก็คือเจ๊จงเธออาจจะไม่ได้ดูฟุตบอลที่การท่าเรือแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้มากแต่เธอก็เคยช่วยเหลือนักเตะการท่าเรือในยามที่ยากลำบากและวันนี้ครับล่าสุดเนี่ยเธอช่วยเหลือแพทย์และก็พยาบาลนะครับของโรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็สถาบันบำราศนราดูรด้วยการทำข้าวกล่องนะครับเป็นข้าวกล่องจิตอาสาเลยส่งวันละ2รอบรอบนึงเนี่ยส่งทั้งหมด600กล่องเพราะว่าแพทย์แล้วก็พยาบาลช่วงนี้อย่าว่าแต่กินเลยครับแม้แต่เวลาหายใจแทบจะไม่เพียงพอเลยครับคนป่วยติด Covid-19 เนี่ยโอ้โหโรงพยาบาลเตียงแทบไม่มีแล้วที่พักเนี่ยนะครับบางโรงแรมที่ใกล้กับโรงพยาบาลเนี่ยเขาเปิดให้ทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลเนี่ยไปอาบน้ำฟรีไปนอนพักได้อันนี้ก็น่าชื่นชมต้องปรบมือให้รัวๆเลยสถานการณ์แบบนี้เจ๊จงเองเป็นหนึ่งคนครับที่พร้อมจะเสิร์ฟอาหารให้นี่เริ่มทำแล้วนะครับตกแล้วเนี่ยประมาณ 30,000 บาทต่อวันเจ๊จงบอกว่าไม่ขาดไม่เกินนะครับก็ไม่อยากเก็บเงินไว้กับตัวด้วยใครสนใจเนี่ยไปช่วยเธอได้นะครับสมทบทุนได้เลยช่องทางของเจ๊จงลองไป search กันดูนะครับหมูทอดเจ๊จงหรือว่าเข้าที่ Facebook ก็ได้นะครับเป็นเพจ Facebook ของเธอนะครับ @เจ๊จงนะครับ JEHJONG ก็เข้าไปถาม inbox ได้นะครับเดี๋ยวคงจะมีช่องทางในการบริจาคเงินเข้าไปนะครับว่าจะผ่านช่องทางไหนของเจ๊จงนะครับเรื่องของเจ๊จงน่าสนใจผมเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมหลายคนอาจจะดูคลิปนี้แล้วคิดว่าผมต้องพูดถึงเธอนะครับเพราะว่าจริงมันเป็นข่าวในกระแสหลักแต่เจ๊จงเนี่ยเคยทำให้นักเตะการท่าเรือเนี่ยมีชีวิตอยู่ในการซ้อมฟุตบอลนะครับใครจำกันได้บ้างว่าการท่าเรือยุคนึงเนี่ยเป็นทีมที่ไม่มีเงินนะครับหาสปอนเซอร์ก็โคตรยากเลยไม่ใช่เหมือนวันที่มีมาดามแป้งวันนี้นะครับที่หลายคนไปเชียร์การท่าเรือแล้วโอ้โหเป็นทีมใหญ่ดูบอลแล้ว happy มาก วันนั้นของการท่าเรือเนี่ยย้อนไปประมาณสักน่าจะเกือบ10 ปีได้นะมาสัก 7-8 ปีอ่ะหลังจากยุคของโค้ชเตี้ยออกไปอ่ะการท่าเรือก็มีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็ไม่มีคนมาทำทีมยุคที่เจ๊จงช่วยเหลือนักเตะการท่าเรือเนี่ยเป็นยุคของ บิ๊กเบนที่เข้ามาดูแลทีมแทนนะครับอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็กุนซือเนี่ยก็จะเป็นธงชัยสุขโกกีโค้ชธงนักเตะก็ยังมีพวกเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์ศิวกรจากขุประสาทนี่ยังเป็นดาวรุ่งยุคโค้ชเตี้ยนะก็เนี่ยมาลงสนามในยุคนี้เป็นหลักแล้วนักเตะอย่าง มงคลนามนวด มงคลนามนวดธงชัยกึนขุนทศนะครับประมาณนี้ยังมีนักเตะแกนหลักชุดโค้ชเตี้ยอยู่ไม่กี่คนนะครับก็เป็นทีมที่โอ้โหลุ้นหนีตกชั้นเหนื่อยมากๆเลยแล้วเงินเดือนไม่ออกช่วงนั้นนะครับการท่าเรือเนี่ยนักเตะหลายคนลำบากมากๆที่บอกว่าเล่นบอลจนได้มีข้าวกินเนี่ยยุคนั้นน่ะหลายคนรู้ดี มงคลนามนวดเป็นหนึ่งคนนะครับที่ได้รับการช่วยเหลือจากเจ๊จงครับถ้าวันไหนไม่มีเงินกินข้าวเนี่ยนะครับไปกินข้าวร้านเจ๊จงกินฟรีนะครับแล้วเจ๊จงเองเนี่ยเขาก็ทำอาหารกล่องไปให้นักบอลด้วยนักเตะการท่าเรือยุคนั้นเนี่ยมันลำบากถึงขนาดที่แข่งบอลในยุค Thai League ที่เริ่มจะบูมเนี่ยหลายสโมสรนั่งเครื่องในการไปแข่งเป็นทีมเยือนถ้าใกล้หน่อยก็รถบัสของสโมสรการท่าเรือนั่งรถไฟนะครับนี่คือความลำบากยุคนั้นแล้วเจ๊จงเองเนี่ยเขาก็ไม่เคยทิ้งถือว่าเป็นคนละแวกเดียวกันไงเพราะว่าร้านเจ๊จงเขาก็อยู่ใกล้ๆสนามท่าเรือจริงๆเดินไปก็ถึงนะครับแต่ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ก็เร็วกว่านี่คือเรื่องดีๆที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าเจ๊จงถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยเธอจะได้ดีแล้วแต่วันที่เธอลำบากมากๆเนี่ยเธอก็ยังช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าและวันนี้ครับเธออยู่ในจุดที่ดีแล้วแต่เธอก็ยังช่วยเหลือนะครับคนที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมผมชื่นชมนะครับเจ๊จงแล้วถ้าเกิดว่าแฟนท่าเรือดูคลิปนี้เนี่ยนะครับใครที่ถึงเจ๊จงก็เข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าใครเคยไปกินร้านเจ๊จงบ้างผมเองในแต่ก่อนไปทำข่าวแคสเตเดียมเนี่ยผมไปต่อแถวกินข้าวหมูทอดเจ๊จงเป็นประจำครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับอาจจะมีเรื่องราวที่แทรกเข้ามาในช่วง Covid-19 ที่น่าชื่นชมสำหรับคนในวงการฟุตบอลไทยอีกก็ได้สวัสดีครับ